รีวิวอะไหล่แต่งเดม่อนราคา ยี่สิบ กว่าบาท ใช่ปะห้าสิบบาท เออจำไม่ได้ราคาเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันครับผม <laughs> อันนี้ก็คือเป็นตัวปิดหางปลานะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยมันจะปิดเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากซื้อมาแต่งอยากสวยงามก็ซื้อมาได้นะครับ ใน Lazada นะครับ มีอยู่ ห้าสิบบาทนะครับ ราคาหนึ่งคู่นะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่คนไหนที่ซื้อมาแล้วต้องเอาไปเจาะรูนิดนึงนะ เหมือนรูมันจะเล็กเกินไปอะ เราทำการเอาไปให้ช่างเจาะรูให้ผมไปเจาะมา ยี่สิบบาทนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าจุดนี้ไม่ได้ อ่า เนี่ยมันจะเข้าไม่ได้ไง เพราะว่ารูมันจะเล็กเกินไปต้องไปให้ช่างเจาะให้ครับ ตอนนี้ที่ผมยังไม่ได้ใส่เพราะว่า อ่าสำหรับใครที่จะซื้อมาใส่นะ ตัวนี้จะใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเราใส่ตัวนี้ ตัวนี้เราใส่ไม่ได้ เพราะว่ามันติดเห็นปะ เนี่ยเข้าไปแล้วมันติดอะ ติดแงกอยู่เงี้ย มันก็ทำการใส่ไม่ได้นะครับ ผมต้องไปถอดตัวนี้ทิ้งก่อน ถึงจะสามารถใส่ได้ โอเคครับเนี่ย ใส่แบบสวยงาม ตัวนี้ผมไม่รู้ว่า มันโดนคนขโมยหรือมันหลุดหายไป หรือตอนที่ช่างเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ให้อ่ะ แล้วแบบไม่ได้ใส่ตัวนี้เข้าไปอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ฝั่งนี้มันมีของเดิมมันอยู่นะ เนี่ยฝั่งนี้ของเดิมก็ยังใส่ได้ แต่งงว่าฝั่งนี้ทำไมมันหายไปแฮะ โดนขโมยหรือเปล่าวะเนี่ย เริ่มชักจะไม่แน่ใจแล้ว โอเคครับผมมาอัปเดตให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอผมไป เปลี่ยนให้ดูก่อนนะครับ ก็น่าจะอีกนานนะกว่าผมจะเปลี่ยน เพราะว่าผมตอนแรกผมคิดว่าซื้อมาแล้วมันสามารถใส่ได้เลย มันไม่น่าจะติดตัวนี้ แต่ที่ไหนได้มันติดกับไอ้เหล็กเนี่ย กันดีดอะกันดีดก็แตกไปแล้วเนี่ย สรุปแล้วก็เก็บไปก่อน ซื้อไว้ ซื้อซื้อมาแล้วค่อยแบบไปใส่เทดี ไปใส่ครั้งเดียว มันจะได้แบบ อ่า ดูดูแบบดูใหม่อ่ะ เออ ประมาณนั้นแหละ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาไปใส่ก่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับ เอาแต่งไปแต่ละชิ้นนะดูดิ อย่างสมมติยกตัวอย่างเนี้ย ใส่ไปปุ๊บเห็นปะสนิมขึ้นดูเก่าไปแล้ว ท่อเข้าไปแล้ว มันดูเก่าไปแล้ว แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเก็บเงินมาหนึ่งครั้ง ซื้อของซื้อของมาซื้อของมา แล้วเอามาตุนไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาไปใส่นะครับ พอแบบของครบเสร็จปุ๊บเอาไปใส่ครั้งเดียวรถก็จะสวยไปเลย แต่ว่าเรามาใส่แบบ สองเดือนสี่ห้าเดือนแล้วมาใส่ครั้งนึงอ่ะ แบบแต่งแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นขึ้นไปอย่างงี้ใช่ไหม ของตัวที่เราใส่ไปก่อนหน้านี้มันก็จะเก่า มันก็จะแบบดูไม่สวยนะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ หรือจะใส่ไปเลยก็ได้นะ ตัวนี้ถามว่า ถ้าเกิดมันไม่ติดไอ้ตัวเนี้ย ผมใส่ไปเลยไหม ผมก็ ใส่ไปเลยเหมือนกันครับ <laughs> เพราะว่ามันหลุดไป ขับด้วยความเร็วแบบร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ประมาณเนี้ย มันแบบ รู้สึกไม่มั่นใจไง มันไม่มีตัวหางปลาครับ ไม่รู้ว่าล้อมันจะสะบัดตอนไหน เออ ผมก็เลยจะรีบใส่ไงประเด็น โอเคครับ ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในทำการในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ
Terrifying, it's terrifying. That we're meant to be.